หาเจ้าพี่เลย
เป็นเยอะผู้เป็นพี่
ไม่รู้ว่าป่านชะนี้ แม่จะเป็นเช่นไรบ้าง
อัครเทวี
พี่กับน้องไม่ได้พบกันหลายปี
พี่วิญญา
จึงโทรหากันโดยตลอด ด้วยความรักความคิดถึง
พี่มาที่นี่ยังไง ฉันดีใจจังเลย ที่เจอพี่วันนี้ แม่เป็นยังไงบ้างจ๊ะพี่
ยังจำพี่ได้เหรอ เอ็งจำแม่ได้ด้วยเหรอ
พี่เมีย
เอ็งรู้หรือเปล่า พี่มาที่นี่ เป็นคำสั่งขององค์เหนือหัว ให้พี่มาตัดหัวเอ็งกลับไป เพราะทุกคนเขาตาหน้าเอ็ง ว่าเอ็งเป็นหญิงชั่วสองชาย เป็นกบฏต่อแผ่นดิน เอ็งทำแบบนี้ทำไม
พี่เจอหน้าฉันครั้งแรก พี่ถามฉันสักคำไหม ว่าฉันอยู่ที่นี่ ฉันมีความสุขบ้างหรือเปล่า พี่รู้ไหม ถ้าวันนั้นฉันไม่ตัดสินใจมาที่นี่ ชีวิตของทุกๆคนในแผ่นดิน ชีวิตของแม่ ชีวิตของพี่ หรือแม้กระทั่งพระองค์ท่านชเวลอง ทุกคนที่ต้องมาตายเพราะฉันคนเดียว และที่ฉันทำแบบนี้ ฉันผิดบ้าหรือยังไงกัน พี่เข้าใจฉันบ้างหรือเปล่า
อัครเทวี
พี่วิญญา
นี่มันเป็นความคิดของเองไง แต่คนอื่นเขาไม่รู้เหตุผลเอง เพราะฉะนั้นเองต้องกลับไปกับพี่ ถ้าเองไม่กลับ แม่ต้องเดือดร้อน ไปกับพี่
ฉันไม่ไป ฉันไม่มีเหตุผลที่จะกลับไปอีกแล้ว มันไม่มีประโยชน์อะไร พี่ฟังฉันนะ ทางที่ดี พี่กลับไปจะดีกว่าพี่วิญญา ฉันขอร้อง กลับไปเถอะนะ
ได้ กูจะกลับไปก็ได้ แต่กูจะกลับไป พร้อมๆกับหัวมึง กูจะตัดหัวมึงขึ้นเฝ้าช่วยลง
ทำไมพี่ไม่ฟังฉันเลย
มึงไม่กลับมึงก็ตายที่นี่นะ
พี่ไม่เข้าใจเหตุผลฉันเลย เห็นใจน้องเถิดน้อง อย่าคิดตัดพ้อ เลยพี่ ยอมให้เขาหยาบยับยี เหมือนคนไม่มี ความหมาย
กลับไปด้วยกัน
ถูกตีตา ว่าเห็นแก่ตัว เสมือนหญิงชั่ว สองชา ย ไม่ใช่ว่าฉันไม่รักแม่ แต่ฉันมีเหตุผลของฉัน ฉันบอกให้พี่กลับไปไง
รู้ไหมกูมาก็เพราะแม่ใจมึงช่างแย่ละยำลืมคุณแม่ได้อีใจดำ
อย่าทำเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ ไม่ใช่
สร้างเรื่องระยำยกใหญ่ นี่พี่มาตามยังทำแข็งขึง จะตัดหัวมึงกลับไป
ฉันบอกว่าพี่กลับไปไง อย่าทำให้เป็นเรื่องใหญ่เลยฉันขอร้อง
ถ้ามึงไม่กลับมึงก็ตายที่นี่แหละ
พี่ไม่ได้อย่าอย่า
อ้าวเฮ้
อย่าทำแบบนี้ฉันขอร้องเลยนะพี่
ไปกับพวกไม่เพื่อเหตุผลของอัคร
อย่าทำแบบนี้นะ
ผู้เป็น เมื่อน้องไม่กลับก็จะเอาชีวิต